สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ใครถามเราตอบ วันนี้นะครับก็จะเข้าสู่ช่วงใหม่นะครับ ที่เป็นชื่อช่วงว่าใครถามเราตอบนะครับ อี พี หนึ่งนะครับ
ชื่อช่องอะไรล่ะ ช่องเราช่องอะไร
คุณครูพี่ดีมครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำช่วงใหม่เนาะเป็นแบบเวลามีคนถามเนี่ย แล้วเราก็ตอบนะครับเกี่ยวกับเรื่องแม่เรื่องเรื่องแม่ลูกนะครับ ก็ขอเชิญแบบนี้เลยนะครับ
เรื่องที่ว่ามีคนมาถามหม่ามี้บ่อยที่สุด น้องฟอนอยากรู้ไหมว่าเรื่องอะไร
เรื่องอะไรครับ
เรื่องโรงเรียน
ยังไงเหรอครับแบบนี้
เรื่องโรงเรียนนี่จริงๆแล้วเนี่ย คนที่มาถามเนี่ย จะมีอยู่ สองรูปแบบก็คือคนที่ เขามีฐานะพร้อม กลุ่มนี้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ น่าจะในความคิดเห็นส่วนตัวของพี่นะ พี่คิดว่าเขาน่าจะถาม ในครอบครัวหรือน่าจะถามเด็กเนี่ยน่าจะเหมาะสมกว่า เพราะว่า มันเป็นคำตอบที่ลงตัวจริงๆแล้วคนกลุ่มนี้เขาจะมีคำตอบอยู่แล้วแหละ เพียงแต่แค่เข้ามาถามเพื่อหาการสนับสนุนว่าใครเห็นด้วยหรือไม่ แล้วก็อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย แต่อีกกลุ่มหนึ่งอะที่หม่ามีอยากจะตอบจริงๆเลย แต่ว่ามันข้อมูลมันอาจจะยาวและบางทีอะ มัน มันใช้เวลาเยอะพอสมควรที่จะอธิบายให้ละเอียดกันชัดๆเกี่ยวกับเรื่องโรงเรียน คือกลุ่มที่ เป็นครอบครัว เดี่ยว
ยังไง อ๋อ ก็คือครอบครัวที่แยกออกมาจากญาติใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ครอบครัวที่แยกออกมาจากญาติ ปัจจัยสำคัญเนี่ยก็คือการ การเลี้ยงดู การอยู่อาศัย สมมุตินะคะว่า มี มีกันอยู่พ่อแม่ลูก หรืออาจจะครอบครัวนั้นอ่ะอาจจะมีพ่อแม่ แม่เป็นคนเลี้ยงลูก พ่อเป็นคนหารายได้เข้าครอบครัวเป็นหลัก กลุ่มนี้เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งบางทีในการสอบถามข้อมูลใดๆที่เกี่ยวกับลูกก่อนที่จะตัดสินใจเช่นเรื่องโรงเรียน วันนี้เนี่ยมามีอยากจะให้คำตอบกับกลุ่มนี้แบบชัดๆ
อืม
แล้วก็แบบคนมีประสบการณ์ และแบบรวบรวมจากผู้มีประสบการณ์มาบอกมาเล่าให้ฟังว่า ควรเลือกโรงเรียนยังไงแบบไหนให้กับ กลุ่มครอบครัวที่พ่อเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วแม่เป็นคนเลี้ยงดูลูกแล้วพ่อหารายได้หลักคนเดียวที่เข้าครอบครัว
น่าสนใจมากเลยครับแบบนี้แบบนี้เล่าเลยครับ
เราจะวางแผนตอนตอนช่วงที่ว่าลูก ก่อนเข้าวัยเรียนเนี่ยพ่อแม่ทุกคนจะหาโรงเรียนสำหรับลูกแล้ว ทีนี้เนี่ยทุกคนจะหลงประเด็นว่าโรงเรียนสำหรับลูกเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ดัง เป็นโรงเรียนที่มุ่งเน้นวิชาการ และเป็นโรงเรียนที่ลูกต้องอ่านออกเขียนได้เร็ว
ย้ำว่าต้องเร็ว
ซึ่งอันนี้เนี่ยซึ่งอันนี้เนี่ย ถูกหรือผิด
ก็ มันก็ไม่ถูกแล้วก็ไม่ผิดเสมอไป
ใช่คำตอบที่ฉลาดต้องเป็นอย่างนี้ มันเป็นอะไรที่แบบว่าแล้วแต่ครอบครัวเลยค่ะว่าครอบครัวนั้นมุ่งเน้นเรื่องอะไร แต่ถ้าเกิดว่าจะ เอาให้มีประสิทธิภาพทางด้านการใช้ชีวิตจริงๆในกรณีที่แม่ทำงานอยู่บ้าน ดูแลทุกอย่างพ่อทำงานนอกบ้านแน่นอนล่ะว่าไม่มีใครมาช่วยสลับสับเปลี่ยน สิ่งที่ดีที่สุดคือเลือกที่ใกล้บ้าน ใกล้บ้าน ถ้าในกรณีเด็กเล็กเนี่ย สมมติว่าที่ใกล้บ้านเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า ไม่ดีเลย หลักสูตรไม่ดีเลยดูแล้วไม่พอใจไม่ประทับใจเลยไม่เป็นไรค่ะ เราถ้าสมมติว่าเราไม่จัดระบบโฮมสคูล แล้วเราต้องการให้สอดคล้องกับนโยบายของการศึกษาเพื่อที่จะให้เด็กเข้าเรียนป หนึ่ง โดยที่พ่อแม่ไม่ต้องวุ่นวายยุ่งยาก เอาเข้าระบบในวัยที่เขาเขานิยมกันไปเลย เอาเข้าระบบในวัยที่เขานิยมกันแต่ตอนเอาเข้าระบบเนี่ยต้องเอาเข้าที่ที่มันใกล้บ้านเพราะอะไรคะเพราะว่า หนึ่งถ้าเด็กเริ่มต้นจากการที่ว่าไม่อึดอัดไม่โดนบังคับแล้วก็ไม่ไม่โดนลื้อฉุดกระชากลากดึงให้ตื่นจากที่นอนเริ่มต้นแบบนี้เด็กจะรู้สึกว่าการไปโรงเรียนเนี่ยเป็นเรื่องที่ ที่ดีเป็นเรื่องที่ ไม่น่าที่จะไม่น่าที่จะปฏิเสธในครั้งต่อต่อไปหรือในระดับอายุมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเด็กก็จะได้มีเวลาการเรียนรู้เยอะขึ้นเพราะเราอย่าลืมว่าในวัยเด็กนะคะไม่ใช่ในวัยทำงานที่ว่าต้องอดทน ไปในที่ไกลๆนั่งรถหลายชั่วโมงแล้วก็ต้องรับประทานอาหารแบบเร่งรีบซึ่งระบบการย่อยของเด็กเนี่ยยังไม่แข็งแรงเท่ากับผู้ใหญ่ อาหารของเด็กเนี่ยเป็นอะไรที่จำเป็นมาก เราต้องเลือกอาหารที่มีคุณภาพแน่นอนค่ะถ้าเป็นเวลาที่เร่งรีบเราไม่สามารถเลือกอะไรให้ลูกเรารับประทานได้อย่างมีคุณภาพและหลากหลาย อย่างบางบ้านนะคะเท่าที่คุยกัน ขนมปังนมข้น แล้วก็ไส้กรอกแฮมเบอร์เกอร์ซื้อติดบ้านไว้เลยแล้วไว้เวฟหมูปิ้งข้าวเหนียว
หมูปิ้งข้าวเหนียวนี่อื้อหือนิยมมาก
ใช่แล้วลูกจะได้รับประทานแต่อาหารประเภทนี้ แล้วจริงๆแล้วถ้าถามพ่อแม่ทุกคนอยากให้ลูกมีสุขภาพดี แต่การเริ่มต้นมีสุขภาพดีมันต้องเริ่มต้นมาจากอาหาร เริ่มต้นมาจากการพักผ่อน และเริ่มต้นมาจากสภาพจิตใจ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ที่ถามมาก็ขอสรุปเลยว่าต้องเลือกโรงเรียนใกล้บ้าน อีกเรื่องนึงผู้ปกครองอาจจะถามหรือว่าคิดแย้งอยู่ในใจว่าถ้าโรงเรียนใกล้บ้านมันไม่โอเคจะทำยังไง ถ้าคุณแม่เนี่ยมีหน้าที่เลี้ยงลูกเป็นหลัก หลักสูตรปฐมวัยมันไม่ได้มีอะไรยากเย็นเลย ถ้าเราดูคู่มือแล้วสอนลูกเองควบคู่ไปด้วย การฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กเป็นอะไรที่สำคัญมาก ต่อไปก็ฝึกกล้ามเนื้อทุกด้าน กล้ามเนื้อมัดใหญ่กล้ามเนื้ออะไรก็ฝึกให้หมดเลย มันไม่ยากเลยที่คุณพ่อคุณแม่ จะ นำสื่อการเรียนการสอน มาดัดแปลงแล้วก็สอนลูกเราเอง วิธีการทำแบบนี้จะทำให้ลูกอ่านออกเขียนได้เร็วโดยที่ไม่ต้องเคร่งเครียดไม่ต้องบังคับ เพราะว่ามีแม่ที่เลี้ยงลูกเท่านั้นละค่ะที่เข้าใจว่าเราจะสอนลูกเรายังไง ถ้าแม่เข้าใจลูกหาวิธีที่จะสอนลูกจริงๆยังไงก็ทำได้ค่ะและยังไงก็ มันจะได้ผลดีกว่าดีกว่าที่ เราจะให้คนอื่นสอนซะอีกถ้าพูดกันเรื่องจริงๆ
ถ้าเราเข้าใจลูกใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วข้อสำคัญนะคะค่าใช้จ่ายค่ะ ค่าใช้จ่ายแต่ละโรงเรียนเนี่ยมันจะไม่เท่ากันอยู่ก็ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้ว ทุกคนมุ่งเน้นไปเอกชนมากเลยสมัยนี้ เพราะอะไรทุกคนคิดว่าซื้อสังคมให้ลูก แต่อย่าลืมว่าก่อนที่เราจะซื้อสังคมให้ลูกอ่ะเราต้องให้สังคมที่ดีกับลูกที่บ้านก่อน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพ่อแม่ให้ซื้อสังคมให้ลูก แต่สังคมที่บ้านพูดกันยังไง แล้วก็ปฏิบัติกันยังไง เดี๋ยวลูกเรานี่แหละค่ะ จะเอาสังคมที่คนอื่นเขาซื้อให้ลูกเหมือนกันเนี่ย เอาสังคมที่บ้านตัวเองอ่ะไปแบ่งปัน ลูกคนอื่น ที่เขาต้องจ่ายเงินซื้อสังคมเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เด็กหลายคนน่ะ ถ้าเกิดว่าแต่ละบ้านน่ะ เป็นบ้านที่แบบว่าไม่ไม่เคร่งเครียดเรื่องระเบียบวินัยหรือไม่สอนไม่ฝึกไม่อะไรเลยแล้วอาศัยการซื้อสังคมให้ลูกตอนลูกเข้าโรงเรียนเนี่ย ยังไงมันก็ช่วยไม่ได้อะค่ะมันจะทำให้สังคมที่เขาดีอยู่แล้วพังเปล่าๆเพราะฉะนั้น เรื่องที่ว่า ให้ลูกเรียนโรงเรียนแพงๆเพื่อซื้อสังคมให้ลูกในวัยในวัยประถมวัยอนุบาลเนี่ย เลิกคิดได้เลยค่ะ ถ้ากังวลเรื่องสังคม มาจัดการที่บ้านก่อน สังคมข้างนอกไม่ดียังไง แต่ถ้าสังคมที่บ้านดีพอ ยังไงยังไง
มันก็ดี
ใช่ ยังไงก็ดีค่ะ ยังไงลูกเราก็คัดแยกออก อาจจะไม่มีความสุขบ้างในการอยู่ร่วมกับเพื่อนบางกลุ่ม แต่ยังไงเขาก็กล้าคุยกับคุณพ่อคุณแม่ ถึงเวลานั้นเราค่อยมาดูกันจริงๆว่าถ้ามันไม่ไหวก็ย้ายได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไหว เราก็ได้กำไรตรงที่ว่าเราไม่ต้องจ่ายค่าเรียนแพงๆ แต่เราก็ได้คุณภาพเยอะแยะมากมาย ลูกก็ได้เรียนรู้ว่า เออ สังคมในความเป็นจริงเนี่ยมันมีแบบนี้ด้วยนะ จะได้รู้วิธีคัดกรองแล้วก็แยกแยะบุคคลที่เราควรเข้าใกล้หรือเราควรห่างเหิน ไม่ใช่ว่าไม่รู้อะไรเลย อยู่แต่ในสิ่งสวยงาม แต่พอไปเจอในสิ่งที่มันไม่ดีจริงๆเนี่ย ลูกก็โดนทำร้ายไปแล้ว หลงกลไปแล้ว หรือว่าโลกสวยไปแล้ว ทั้งๆที่คนอื่นเขาแบบไม่ได้คิดอย่างที่ลูกคุณคิดเลย เพราะฉะนั้นเตรียมความพร้อมให้ลูกนี่ต้องเตรียมทุกๆด้าน ทั้งเรื่องร่างกาย สังคม เรื่องทัศนคติ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะทุกอย่างเกิดขึ้นที่บ้าน ที่บ้านสามารถสร้างได้หมดเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลว่าเราไม่มีเงินมาก เราไม่ไม่ได้ส่งลูกเรียนเอกชน คนที่ไม่ได้ส่งลูกเรียนเอกชน เป็นคนที่ได้รับความสำเร็จในการเลี้ยงลูกเยอะแยะค่ะ และผลที่ได้ บางทีคนที่ส่งลูกเรียนโรงเรียนที่ค่าใช้จ่ายไม่เยอะเนี่ย อาจจะได้ผลดีกว่าคนที่ส่งลูกเรียนเอกชนมาตลอดก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ กุญแจสำคัญอยู่ที่บ้านค่ะ อยู่ที่บ้านอย่างเดียวเลย ที่เขาบอกว่าที่บ้านทำดีแล้วอย่างงู้นแล้วอย่างนี้แล้วเขาพูดไม่หมดค่ะ ถ้าทำดีแล้วจริงๆเหตุการณ์ร้ายๆจะไม่เกิดขึ้นเลย
คือต้องฝึกลูกต้องเตรียมลูกเรื่องความปลอดภัยต้องคือต้องเตรียมทุกด้านทุกอย่างใช่ไหมคะมามิ
ใช่ค่ะ ต้องเตรียมทุกอย่าง แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณอย่าคิดนะคะว่าโรงเรียนเอกชนระดับประถมวัยเนี่ย ครูที่เขาคัดมาเนี่ยจะเป็นครูที่ได้มาตรฐานเสมอไป จริงๆแล้วเจอกับตัวจะด้วยซ้ำ เจอจากคนที่เขามาบอกเล่าจะด้วยซ้ำ อย่างพ่อแม่บางคนมีความรู้ มีระดับการศึกษาที่สามารถคัดแยกออกสำหรับปฏิกิริยาของครูหรือสำหรับการพูดคุยของครูเนี่ย พ่อแม่บางคนก็ทราบนะคะว่าเวลาพาลูกเข้าไปในโรงเรียนเอกชนบางที่เนี่ย ครูคนที่เข้ามาคุยกับเราอ่ะอาจจะไม่ได้เรียนจบมาเกี่ยวกับเรื่องเด็กซะด้วยซ้ำ หรือบางทีอ่ะครูคนนั้นอ่ะอาจจะจบแค่ ป หก ม สาม ม หก ก็เป็นไปได้ค่ะแล้วก็มีอยู่จริง เพราะฉะนั้น อย่าคิดว่าการที่เราไม่มีเงินพาลูกไปโรงเรียนเอกชนเนี่ยเป็นอะไรที่ด้อยค่าตัวเองนะคะสำหรับคุณแม่บางคนที่คิดน้อยใจ ให้ดูไว้ว่า สิ่งสำคัญการเลือกโรงเรียนให้ลูกเนี่ย เป็นการคิดวิเคราะห์จากครอบครัวและการถามลูกว่าลูกชอบลูกมีความสุขหรือเปล่า ที่เหลือคุณพ่อคุณแม่สอนได้ค่ะแค่ประถม แค่แค่ประถมวัยคุณพ่อคุณแม่สามารถสอนได้ คุณพ่อคุณแม่สามารถทำได้หมดเลยค่ะ ถ้าคิดจะสอนลูกเพราะเนื้อหาในประถมวัยอ่ะ มันไม่มีอะไรเยอะแยะมากมาย ยกเว้นแต่โรงเรียนบางโรงเรียนที่มันพิสดารมากอันนี้ อันนี้พี่ดีมก็เคยเจอโรงเรียนบางโรงเรียนที่มันพิสดารมาก เอาเนื้อหาของเด็กป สาม มายัดใส่ให้กับเด็กอนุบาลสองเจอมาแล้ว
ฮะ ฮะ
ใช่เจอมาแล้ว อันนี้ไม่เคยรู้ใช่ไหมคะ
ไม่เคยอ่ะ
อ่ะไม่เคยรู้เพราะว่า ตอนนั้นลูกยังเล็กอยู่ ทีนี้ ลูกชายของของพี่ดีมเองเนี่ยเคยย้ายไปอยู่โรงเรียน ต่างจังหวัด อยู่ช่วงเวลาหนึ่ง เรียนได้สองเดือน ไม่ไหวค่ะ คือมันเป็นโรงเรียนที่แบบว่า ไม่รู้เขาคิดอะไรอยู่อะค่ะ ในจะเล่าให้ฟังก่อนเลยว่าในโรงเรียนเนี่ย มันจะมีมันจะมีแบบว่า อ่าถึงชั้น อนุบาลถึงป หก นะคะ แต่อนุบาลเนี่ยก็จะมี gifted
ฮะ
อนุบาลมี gifted ใช่อนุบาลห้อง gifted
คิด
แล้วห้องอนุบาลห้อง gifted เนี่ยจะได้อยู่ห้องแอร์ ผู้ปกครองส่วนใหญ่อยากให้ลูกอยู่ห้องแอร์ เรียนสบายๆอยู่ห้องแอร์คิดแค่นี้เองบางคน แต่บางคนมุ่งเน้นวิชาการมากอยากให้ลูกไปสอบเข้าโรงเรียนอีกที่หนึ่งที่ตอนป หนึ่งอ่ะที่ดังๆโรงเรียนนั้นอนุบาลมี gifted แต่ประถมไม่มีนะคะประถมเป็นโรงเรียนเป็นเป็นห้องธรรมดาเลยเป็นห้องธรรมดาไม่มีห้องแอร์จะมีห้องแอร์เรียนเฉพาะอนุบาล ที่เป็น gifted แล้วทีนี้ ตอนนั้นน่ะคุณยายเป็นคนหาสถานที่เรียนให้ให้ลูกชาย เพราะเราคิดว่าจะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดแหละช่วงแรกอะ แต่ พอเข้าไปเรียนอะได้สองเดือน ลูกมีอาการที่เปลี่ยนไปคือเด็ก อารมณ์เหมือนกับว่าช็อกช็อกในความรู้สึกว่าอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะคือแบบ เหมือนเอาเอาหลักสูตรของป สาม คือพี่ดินไปเปรียบเทียบดูอ่านอ่านหาหาการบ้านที่ลูกทำอ่ะมันมันอยู่ตรงกับหลักสูตรของเด็กป สาม ซึ่งตอนนั้นลูกอยู่อนุบาลสอง ทำไมถึงเข้าไปได้ เพราะว่า มีเงิน มีเงินใส่เข้าไปให้ลูกได้เรียนห้องนั้น เพราะตอนนั้นย้ายไปกลางคันด้วย ก็แค่นั้นเองค่ะ มีเงินก็ได้เรียนในห้องนั้น เขาก็เคี่ยวเข็นลูกเรา บางคนที่เขาไม่ฟังลูกอ่ะ เขาก็เคี่ยวเข็นจนลูกเขาแบบว่า อาจจะทำได้หรืออาจจะแบบ เสียสติไปเลยในวัยเด็ก ทำให้เด็กเครียดเด็กเป็นโรคซึมเศร้าอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเรื่องการเลือกที่เรียนเนี่ยละเอียดอ่อนมาก ค่อยๆคิด สังเกตครู สังเกตโรงเรียน สังเกตหลักสูตร แล้วก็ถามลูกว่ามีความสุขไหม อยากไปไหม แล้วก็สังเกตลูกด้วยว่าพฤติกรรม มีความสุขจริงหรือเปล่า สุดท้ายพี่ให้ลูกพี่เรียนแค่แค่ เดือนเดียว รู้ชัดเจนแล้วว่ามันไม่ใช่ละ เด็กเนี่ยต้องมาทำการบ้านตั้งแต่บ่ายสามครึ่งจนถึงสี่ทุ่มอนุบาลสองนะคะ
ย้ำว่านี่คืออนุบาลสอง
ใช่อนุบาลสองคือมันมันเกิดขึ้นจริงมันมีอยู่จริง เพราะฉะนั้นตั้งแต่นั้นมา พี่ก็เลยย้ายกลับมาอยู่กรุงเทพ ย้ายเป็นครอบครัวเดี่ยวเหมือนเดิมเป็นครอบครัวใหญ่มันวุ่นวายนะย้ายมาเป็นครอบครัวเดี่ยวเหมือนเดิมโอเคทุกอย่างโอเคพอดีโรงเรียนอนุบาลที่ลูกเรียนอยู่เดิมอ่ะผอ.ท่านใจดี ท่านคุยกับท่านเล่าเรื่องราวให้ฟังท่านรู้สึกสงสารและเห็นใจก็เลยให้ย้ายกลับมา ก็เป็นอะไรที่โชคดีมากในตอนนั้นที่โชคดีที่เราใส่ใจลูกโชคดีที่เรากล้าตัดสินใจเอาถ้าเป็นบางครอบครัวบางคนเนี่ยย้ายไปแล้วอ่ะเขาคงไม่ย้ายกลับมาหรอก จากกรุงเทพ ไปต่างจังหวัดอีกภาคหนึ่งเลยเขาคงไม่ย้ายกลับมา แต่พี่ดิมตัดสินใจย้ายกลับมา
พอมันไม่ไหวจริงๆ
ทิ้ง ไม่ไหวจริงๆทิ้งทุกอย่าง ไม่ฟังเสียงผู้ใหญ่ด้วยอ่ะเสียงผู้ใหญ่นี้เป็นอะไรที่แบบว่าอื้ออึงในหัวมาก ไหนเงินที่จ่ายไปแล้วไหนการเสียเวลาที่ไปแล้วไหนอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้วผู้ใหญ่ต่างจังหวัดนี่ช่างหน้าบางอ่ะ คืออับอายอายไงหลานเรียนไม่ไหวอายแต่มันประสาทมากอ่ะคืออนุบาลสองเรียนหลักสูตรปสามมันมันไม่ไหวอ่ะ คือถ้าเป็นพี่ดิมพี่ดิมก็อายเหมือนกันนะถ้าไปเจอกลุ่มเพื่อนที่เขาเรียนเหมือนกันกับเราแล้วเรายัดลูกเข้าไปอยู่ในที่แบบนั้นถ้าเขารู้เราก็อายเหมือนกันนะเราก็ไม่ไหวอ่ะ เราก็มีความอายของเราเขาก็มีความอายของเขาแต่หลักๆคือเราอายลูกมากกว่า อายที่แบบว่า อืมจะให้ลูกเจอกับอะไรอย่างนั้นได้ยังไงแล้วจะมีพฤติกรรมแฝงหลายอย่างที่ลูกเป็น เช่นฉี่ไหลออกมาโดยที่ไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยนั่นคือภาวะความเครียดเริ่มขึ้นละ ถึงแม้จะเป็นเวลาแค่เดือนเดียวแต่รู้สึกผิดมากๆ ก็เลย พอผิดแล้วเราก็ไม่จมอยู่ตรงนั้นเราก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทันทีเพื่อหาทางออกให้ดีที่สุด เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากก็เลยก็เลยทำคลิปยาวหน่อยวันนี้แล้วก็ให้ลูกมานั่งฟังด้วยเพราะว่าจะได้รู้ว่า อ่าทุกอย่างมัน มันมันเราต้องคิดดีๆ ไม่ใช่ว่าเราจะมองว่าเออมันเป็นเอกชนมันเป็นโรงเรียนที่คนอื่นเขานิยมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราคิดว่ามันจะดี ถ้ามองไปลึกๆถ้าพิจารณาดีมันอาจจะเป็นอะไรที่เลวร้ายที่สุดก็ได้สำหรับ สำหรับหลายๆครอบครัวแต่ครอบครัวอื่นเขาอาจจะ นึกแค่ว่าเออเดี๋ยวลูกเรียนไปแล้วมันต้องได้มันต้องไปสอบโรงเรียนที่เขาหวังไว้ได้ตอนปหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่อ่ะ มันเสียสุขภาพจิตลูก เพราะฉะนั้น
คือถ้าเกิดว่าลูกพูดได้นะ คือบางลูกบางคนก็อาจจะพูดไม่ได้ ถ้าเกิดลูกบางคนถ้าเกิดลูกบางคนพูดได้ อาจจะคือเขาอาจจะคิดในใจว่าปล่อยเหอะปล่อยหนูเหอะ
<laughs> ใช่ปล่อยมือเหอะใช่ไหม
ใช่ มันไม่ มันไม่ไหวจริงๆเอาจริงๆอ่ะ คือคือถ้าเกิดว่าลูกพูดไม่ได้อ่ะ มันก็ยาก
ถ้าใครมีเรื่องสงสัยอะไรประมาณนี้เกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงลูกเรื่องการเลือกอะไรใดๆให้ลูกเลือกโรงพยาบาลเลือกอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้แนะนำว่าให้ไปเลือกที่ไหนนะแต่มีมีวิธีการที่จะพิจารณาว่า ควรเลือก จากอะไร สำหรับคลิปนี้ก็เราก็คิดว่าเราเราเราคุยกันยาวจริงๆแล้วมันมีอีกเยอะนะจริงอยากอยากพูดอีกแต่เกรงใจคนที่เปิดฟังอยู่
ยาวแต่ว่า เราเราสามารถพูดเลยครับ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ละเอียดมาก เราเราพูดได้เลย
เราพูดแล้วเรากลัวไม่มีใครฟังไง
เอาน่ะมันเป็นแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเบื่อ
ไม่เบื่อหรอกมันมีพูดเลย เพราะว่า
เอาเหมือนไม่พูดเลยใช่ไหม
ครับครับพูดต่อเลยครับ เพราะว่า
มันมันจะมีทริคอีกอย่างหนึ่งนะ ว่าเวลาเราไปเราไปเลือกโรงเรียนเอกชนเนี่ย หนึ่งล่ะครูบางคนเนี่ยไม่ได้จบตรงสาย แล้วก็ครูบางคนที่เราเรียกว่าครูอาจจะไม่ได้เป็นครูก็ได้
ฮะ
ขายผักอยู่หลังตลาดแล้วพอเวลาถึงเวลาเรียน <laughs> ถึงเวลานักเรียนเรียนก็มาสอนบางคนไม่ไม่ได้บูลลี่หรือไม่ได้อะไรนะแต่แต่ แต่ให้มองว่าการการศึกษาในวัยประถมวัยเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญเพราะฉะนั้นแต่ละโรงเรียนเนี่ยควรควรเลือกบุคลากรที่จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีสาขาครูมาจริงๆ หรือไม่ก็สาขาปฐมวัยสาขาอะไรก็ได้ที่เขาสามารถมามาถ่ายทอดการเรียนการสอนให้กับเด็กได้อย่างเข้าใจเด็กว่าว่าเออเด็กอ่ะมันต้องมันต้องไปทีละนิดทีละนิดในการสอนเพราะเด็กบางคนอ่ะมันไม่เท่ากันไงการรับรู้ไม่เท่ากันเด็กบางคนแค่มองหน้านิดเดียวก็ร้องไห้ละความบอบบางของเด็กมีเยอะ เด็กบางคนต่อให้ถือไม้ไล่ตีมันยังหัวเราะอยู่เลย เพราะฉะนั้น ผู้ที่เชี่ยวชาญในการสอนเด็กเนี่ย มันจำเป็นมากๆค่ะ คือเด็กบางคนที่มันร้ายขนาดว่า โดนไม้ไล่ตีแล้วยังหัวเราะเนี่ยประมาณนี้เขาโดนมาจากที่บ้านเยอะจนเขาชินไง เห็นเป็นเกมไปเลย ซึ่งเด็กหาวิธีปกป้องตัวเองไม่คือถ้าเด็กไม่เป็นอย่างนั้นเด็กไม่หัวเราะ เด็กไม่อะไรเวลาเจอเหตุการณ์รุนแรงเนี่ยเด็กคนนั้นก็จะกลายเป็นเด็กเศร้าเด็กเครียดเด็กเหงาเด็กเด็กท้อแท้เด็กแบบหดหู่เด็กไม่ไหวแล้ว แต่บางทีอ่ะธรรมชาติปกป้องให้เด็กเป็นคนก้าวร้าว เพราะว่าเด็กจะได้ไม่เศร้าไง เด็กก้าวร้าวเด็กเกรี้ยวกราดเด็กแบบร้ายๆเขาจะไม่เศร้าเขาจะไม่หดหู่ เพราะว่าเขาต้องมีสิทธิ์เลือกทางใดทางหนึ่งถ้าเขาเจอเหตุการณ์ที่บีบคั้นหนึ่ง จะร้ายร้ายตอบสองจะเศร้าและไม่สู้แค่นี้เอง เพราะฉะนั้นคนที่จะมาเข้าใจเด็ก ต้องเป็นคนที่ผ่านการเรียนการสอนและผ่านประสบการณ์มาเยอะไม่ใช่ผ่านประสบการณ์เลี้ยงหลานตัวเองมาแล้วก็มาจ้างให้เป็นครูอันนั้นไม่ใช่ หลานประสบการณ์เลี้ยงหลานตัวเองอะมันเป็นสังคมแคบๆแค่ในบ้านไง มันไม่สามารถที่จะเอามาเป็นครูได้ ก็เหมือนกันน่ะ กว่าหมอจะผ่าตัดได้สักเคส หมอต้องผ่าตัดหมอต้องซ้อมหมอต้อง ดูนู่นดูนี่หมอต้องเรียนมาสักเท่าไหร่
เรียนมาหลายปี
ใช่เพราะฉะนั้น การเรียนของทุกคนเนี่ย สำคัญมากต่อวิชาชีพหรือต่องานต่างๆที่เขาทำการเรียนการฝึกฝนเป็นอะไรที่เราต้องยกย่องและให้เกียรติกับคนที่เขาเรียนไปถึงจุดนั้นได้แล้ว เพราะฉะนั้น อาชีพอื่นไม่รู้ หน่วยงานอื่นไม่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ว่ามันจะมีผลแค่ไหนแต่การเป็นครูปฐมวัยนี่เป็นอะไรที่สำคัญมากเพราะเราเจอครูปฐมวัยที่เรียนจบมาจริง แต่วุฒิภาวะขาดแคลนมากอันนี้ก็มี ไม่ใช่แต่โรงเรียนเอกชนโรงเรียนรัฐบาลก็เหมือนกัน ครูที่วุฒิภาวะขาดแคลนแต่ได้มาสอนโรงเรียนรัฐบาลเรียนจบมาแล้ว ก็ไม่สามารถที่จะการันตีได้ว่าจะปลอดภัยกับลูกเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการคัดกรองของโรงเรียน ว่าจะรับครูคนไหนมาอยู่กับเด็ก สำคัญอยู่ตรงที่ว่า ฝ่ายคัดกรอง เคล็ดลับอีกอย่างนึงนะคะในการเลือกโรงเรียนดูผอ.ก่อนเลย ถ้าผอ.มีลักษณะยังไง มันก็หมายถึงความใส่ใจของโรงเรียน แต่ผอ.บางคนพูดดีนะเวลาเจอผู้ปกครองต่อหน้าพูดดี สวยหรูเลยคำพูด แต่การปฏิบัติจริงไม่ใช่ <laughs> ก็ต้องดูกันดีๆอะค่ะก็ต้องสังเกตกันเยอะๆส่วนผอ.อีกอีกอีกแนวหนึ่งก็คือเน้นปฏิบัติแต่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเอาใจผู้ปกครองไม่ค่อยลงมา take care แต่จะเน้นงานอันนี้เราก็ต้องดูกันดีๆเพราะฉะนั้นไม่มีใครบอกหรือไม่มีใครเลือกให้ได้เลยว่า เราควรเลือกโรงเรียนไหน เราควรเลือกโรงเรียนอะไรแค่ถามคนอื่นว่าเออฉันไปเรียนลูกเธอเรียนโรงเรียนนี้เป็นยังไงไงให้เขาเล่าให้ฟังอย่างนั้นได้แล้วก็เราเอามาประกอบกัน การตัดสินใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะในวัยประถมวัยอะเราควรพาลูกไปที่โรงเรียนนั้นๆและสังเกตดูตอนที่ครูเขาคุยกับลูกตอนที่ครูเขาแนะนำผู้ปกครองดูสถานที่ดูวุฒิภาวะของครูจากการพูดคุย ไม่ต้องรีบไปรีบกลับนะคะคุยกับครูให้นานๆ เพื่อที่จะได้รู้ว่า แนวทางเป็นยังไง มีเวลาไปหลายครั้งหลายวันก็ไปมันหลายครั้งหลายวันเลยค่ะเพื่อจะได้เจอครูหลายๆคน แล้วไปคุยเลย คุยกับครูเลย ว่าครูเป็นที่นั่นเป็นยังไง เราจะได้ตัดสินใจง่ายไม่ใช่พอถึงเวลาลูกจะเข้าเรียนแล้วไปสมัครไปสมัครแล้วไปเรียนทีเดียวอย่างเงี้ยเนี่ย เราจะไม่รู้อะไร มีโอกาสเลือกนานมีเวลานานก็ก็ ใช้โอกาสนี้เป็นประโยชน์ ลูกเข้าปฐมวัยเนี่ยเราต้องเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆเตรียมตัวตะเวนไปคุยพูดคุยพบปะครูไป หาพาลูกไปดูสถานที่อะไรเงี้ย แล้วเด็กจะไม่งอแงด้วยค่ะถ้าทำแบบนี้เด็กจะไม่รู้สึกกลัวเด็กจะไม่รู้สึกกังวล ให้เขามีส่วนเลือกโรงเรียนของเขาเอง อันนี้เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวพี่ดิมจะต่อให้ใน ในคลิปถัดไปนะส่วนวันนี้พี่ดิมมีงาน ที่ต้องทำ ก็เลย สำหรับคลิปเรื่อง ช่วงอะไรนะ
ช่วง นั่นสิ
ช่วง
ใครถามเราตอบก็
อ่า
ยังไม่จบแต่ว่ามี อี พี สองนะครับก็มีต่อเรื่อยๆแหละ
มีคำถามจะมาบอกเรื่อยๆแบบนี้ค่ะถ้าใครมีเวลาฟังก็เข้ามาฟังแต่ถ้าใครไม่มีเวลาจะเจอไว้ก็กดติดตามกันไว้แล้วเดี๋ยวเผื่อจะเป็นเรื่องอะไรที่เราสงสัยอยู่ อ่า อี พี หลังๆเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดเยอะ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 กว่านี้
อ่า เยอะเยอะ ใช่
ใช่เราจะดูเราจะดูก่อนว่าท่านผู้ชมสนใจแค่ไหนท่านผู้ชมกลุ่มคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสนใจแค่ไหนหรือครูที่อยู่ในโรงเรียนก็สามารถเข้ามาดูคลิปเราได้เพื่อจะได้ตอบโจทย์เดี๋ยวเราจะพูดถึงครูเยอะๆด้วยนะ
ใช่
<laughs> ใช่ไหม
ครับครับ
ใช่ไหมเราจะพูดถึงครูเยอะๆเพราะว่าลูกลูกของพี่เนี่ยมีประสบการณ์การเจอครูหลากหลายรูปแบบเดี๋ยวเราจะมาแชร์ให้ฟัง
ครับครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็กดไลค์นะครับ ถ้าเกิดว่า อยาก อยากแบบเหมือนอยากแชร์อะอยากแชร์ให้คนอื่นดูก็กดแชร์นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากติดตาม
ถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดก็กดติดตามไว้
ใช่ถ้าเกิด กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกลุ่มแรกๆนะครับ ที่ท่านผู้ชมได้ฟังคลิปของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ